พายครอบครัวได้ลำเนี้ย
สวัสดีครับพี่น้องครับเมื่อนี้อยู่ที่
เมื่อปีที่แล้วพลาดท่าปาชัยให้
บุญแข่งเรือบ้าน
นางสาวสิรินทร์ไปมันคืบตุลูก
น้ำมงครับ ไปไทย
ใน คอแรกนี่ผมโล่น้อยนี่
บรรยากาศในเบื้องครับตอนนี้ครับ
คอสองไอ้กับน้องเนี่ยนะ แคนเคียงน้องหนึ่งเนี่ยนะ
วันนี้เป็นมื้อแรกครับที่
เราไทยรุ่นลำพูน
บุญแข่งเรือ
เอาค่อยพายไปลำเดียวครับ
บ้านน้ำมงครับ
กรรมการเรียกเทพศิริรัตน์ครับกรรมการเรียกเทพศิริรัตน์อุบลเฮียแข็งครับ
ครับบรรดานักแข่งก็เยอะแยะมากมายครับ
เรียกเรือนางสาวสิรินทร์สาวแบบน้ำมง นะครับขึ้นมาเลยครับเพราะว่าเรือ
อันนี้น่าจะเป็นซุ้ม
ขึ้นไปแล้วครับสาวแบบ
แข่งเรือ
สิรินทร์ขึ้นไปแล้ว
เนี่ย
อันนี้กบปะ
หลังจากเสร็จเรือประเภท
อันนี้กบปะ
ภายในเนาะ
<laughs> สงสัยว่ามา
นะครับเรือโอเพ่น นะครับเรือโอเพ่นก็จะเป็นคู่แรกที่เปิดโจหัวสนามก็เป็นเรือเจ้าแม่ อรไทยครับขวัญใจมหาชนจากเมืองหาดทรายฟองกำแพงนครหลวงเวียงจันทร์จะพายกับพรหลวงพ่อทองแสนจากพี่น้องชาวชุมชนวัดท่าคอกเรือเป็นคู่แรกในเรือ
ครับ
12 นะครับหลังจากเสร็จเรือประเภทเจ็ดไม้พาย
นี่ครับ บรรยากาศบน
ครับก็ในช่วงที่รอเรือเทพศิริรัตน์กำลังขึ้นไปนะครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับงานแข่งขันเรือประเพณีห่อข้าวประดับดินน้ำมงปีนี้นะครับ
แข่งเรือครับ ตอนนี้นะ
ได้รับการ สนับสนุนจากท่านผู้ใหญ่หลายฝ่ายนะไม่ว่าจะเป็นฝ่ายปกครองหรือฝ่ายท้องถิ่น
ครับ สะพาน
นะครับรวมทั้งเทศบาลเมืองท่าบ่อครับท่านอมรวิทย์เปียผ่องท่านสส อีกท่านอินรอดและก็สมาชิกทุกคนทุกท่าน นะครับโดยปีนี้นั้นท่านชาคิดใจจำแก้งนะครับ
เขากำลังซ้อมกันอยู่ครับ
ครับ
รองแมวเป็นประธานใหญ่ในการจัดการแข่งขัน
ประธาน ครับ
จะ เรียกว่าจะทำ ยกระดับขึ้นนะครับในน้ำมงจะไม่เหมือนปีที่ผ่านๆมานะครับหากว่าปีนี้ได้รับความต้อนรับจากพี่น้องตอบรับจากพี่น้องเป็นอย่างดีปีหน้าจะให้ยิ่งใหญ่กว่านี้ว่างั้นครับสำหรับ
ใช่
รองแมวชาคิดใจจำแจ้ง แล้วก็ขอ ขอบคุณครับสำหรับซุ้มไวๆนะครับบะหมี่ไวๆของเสียเต้ยเอทีสปอร์ตแวร์นะครับที่มาตั้งซุ้มให้พ่อแม่พี่น้อง มีที่ร่มได้ดูเรือแล้วก็บริการ บะหมี่ไวๆนะครับใครอยากชิมไปได้ที่ซุ้มแล้วก็อยาก จะติดต่อไปจำหน่ายที่ตามร้านตามร้านค้าของท่านในราคาย่อมเยาราคาส่งนะครับ ติดต่อได้ที่ซุ้มไวๆนะครับด้านซ้ายมือของกองอำนวยการครับจะมีสาวสวยหนุ่มหล่อคอยบริการอยู่ตรงนั้น
หลังจากนั้นนะครับหลังจากไทย
เราจะไปหาหมอง
เทพศิริรัตน์กับนางสาวอินทร์เสร็จนะครับก็เป็นคู่ที่ 6ครับ
นั่งเบิงครับนั่งเบิง
ยกขบวนเสร็จนะครับก็จะมาจับฉลาก
ที่เขาแข่งเรือกันครับตอนนี้ครับ
ร่องน้ำนะครับเพื่อเข้าไปสู่
ป้าสวัสดี
อ้าวสวัสดีครับมาแล้วเหรอ
มีตัวป่ะเนี่ย
ได้ตัวไหนมาเมื่อหันไปเห็น268มาเอามา3ใบ
อ๋อซื้อแล้วบ่
ได้เลขยังมีเลขยัง
ขอบคุณนะครับพี่น้องวันนี้
มี หลายตัวอยู่
ต้องหาเงินทุกอย่างเลยเนาะเอาทุกอย่าง
อุดหนาฝาค่อมนาจัน
<laughs>
เอาทุกอย่างเลย
เรียกว่า เรือ12ฝีพายได้รับการตอบรับอย่างดีประชาชนโอ้โหสุดยอดแม่ค้าแม่ขายก็ตาหูตาตาก็ขายดิบขายดีทุกคนนะครับต่อได้ ก็ขอให้นะครับ
ให้ขายอยู่ด้วยกันจนจบงานนะครับขายให้หมดทุกคนครับอย่าไม่อยากขนกลับบ้าน
ถ้ากลัวว่าจะไม่หมดก็มาที่ทีมผู้บรรยายได้
มาแจกได้
แจกได้นะครับเราพร้อมรับนะครับแล้วจะ
เดี๋ยวสิพาย่าง
ประชาสัมพันธ์ท่านเป็นอย่างดี
เลาะเบิ่งครับบุญแข่งเรือ
นะครับก็ต้อนรับสำหรับพี่น้องที่นะครับเดินทางผ่านไปผ่านมาครับที่กราบนมัสการพระเจ้าบุญตื้อนะครับหลังจากกราบนมัสการเสร็จแล้วก็นะครับเชิญครับแวะเวียนมาชมการแข่งขันเรือนะครับของพี่น้องชาวน้ำโมงนะครับในงานบุญของข้าวประดับดิน
บ้านน้ำมงครับ
นะครับปี 2568 นี้ นะครับซึ่งก็มีเรือ 12 ฝีพายครับเรือโอเพ่นทั่วไป นะครับไม่ว่าจะเป็นเรือจากต่างประเทศนะครับสปป.ลาว นะฮะก็มาร่วมทำการแข่งขัน นะฮะหรือพี่น้องที่ชมอยู่ทางบ้านนะครับไม่ถูกใจสะใจครับก็เชิญมาที่ นะครับบริเวณท่าน้ำน้ำมงท่าบ่อได้เลยนะครับ
ครับผม ขณะนี้นะครับช่วงนี้ยังเป็นเรือภายในเรือชุมชนอยู่นะครับท่านรองแมวบอกว่า
สุ่มนักแข่งครับ
เราไม่ได้เน้นผลแพ้ชนะจนเกินไปเราเน้นความสมัครสมานสี่ชุมชนพร้อมด้วยพวกข้ามและดอนลานนะครับเป็นหนึ่งเดียวกันนะครับผม เราก็จัดให้ท่านนะครับสมกับตา คำสโลแกนของน้ำมงนะครับของน้ำมงที่ว่า